คู่นี้ต่อยกันนะครับ สามยกนะครับสามยก ว่ากันสามยกนะครับ ขอห้าบ่ห้าได้ครับต่อยสองพักสองไม่ว่ากันครับตามใจ
จัดให้ครับ
<laughs> จัดให้จัดให้
วันนี้
หลังจากคู่นี้แล้วดูคู่นำรายการเลยนะครับ
เสร็จจากคู่นี้ดูแรมโบ้กับฟ้ามงคลนะ เป็นคู่เอกครับ จัดให้ก็แล้วกัน น้ำเงินครับสิบทิศลูกวิทยา เป็นยอดมวยฝีมือจากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนแดงครับ ก็เป็นนักมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพนทอง ก็เรียนให้ท่านได้ทราบว่านักมวยทั้งคู่ยังไม่อยากดื่มนมโรงเรียน รุ่น 25 กิโลกรัมครับวันนี้ก็มีคนในวงการมวยมาให้กำลังใจเยอะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยดังในอดีต อย่างเช่นเขียวสดนะครับวันนี้ก็มาครับเขียวสด วันนี้ อดีตนักมวยผู้โด่งดังครับวันนี้หลายท่านนะครับมาให้กำลังใจ ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้ 9 นาฬิกานะครับ ให้หัวหน้าค่ายมวยทุกค่ายนะครับ นักมวยประกบจากนั้นก็ร่วมประชุมนะครับเพื่อ นะครับ สร้างมาตรฐานเดียวกันนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับจากนะครับบอสนะครับออนซอนทีวีนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้เราต่อยกันมาเป็นเสาร์ที่3นะครับแล้วก็จะต่อยกันทุกวันเสาร์ ท่านที่ไม่มีที่พักนะครับวันนี้ <laughs> จากไสก่อ
สมจิตบังกะโล
สมจิตบังกะโลเด้อ
ทีมงานของท่านรองเสียนศรีกัญญา
เอาละครับตอนนี้โอ้โห
วันนี้ด้วยการมอบเลยนะแตกมีการมอบด้วยเข็มละร้อย
เข็มละร้อยครับกรรมการผู้ตัดสินนะครับกิตติศักดิ์ สารสินเอานะครับสมจิตนะครับปากาเรครับอาจารย์ยุทธภูมิขุนศึกสกุลจัง มาแล้วครับเพชรนาคินเตะมานี่ อย่าล้มอย่าล้มเดี๋ยวอายสาวอายสาวนะ เป็นนักมวยขวัญใจนักเรียนอนุบาลด้วยนะนี่และนักเรียนชั้นป .1
พลทองกับนาจาง
เอามาแล้วครับตอนนี้นี่มาหมัดนี่เด้งเข้ามารุ่นนี้รุ่นไม่เอาเปรียบคุณผู้ชมออกมาครับเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้ว นี่แหละครับท่านที่ไปดูมวยตู้เสียอารมณ์มาดูครับมากับมวยออนซอนทีวีของเราศึกบัตรไฟ เดินเข้าหาเพชรนาคินแดง จากโพนทองสิบทิศจากร้อย กาฬสินธุ์เอ มาแล้วครับเพชรนาคินแอบเดินเข้ามาแล้วครับสิบทิศมาสิบทิศเลยเพชรนาคินมาเป็นชุด มาเดินเข้าหาใช้นาทีทองให้เกิดประโยชน์เหมือนกันสิบทิศเอาแล้วครับเพชรนาคินสิบทิศวิ่งเข้าหามาแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาเป็นชุดเหมือนกันสิบทิศแล้วสิบทิศมาแล้วรวบเข้ามา
นี่แหละเขาว่ามวยเล็กไม่มีมารยา
โอ้โห มาแล้วครับแยกออกมากรรมการต้องก้มมาครับมาแล้วครับสิบทิศไม่มาแล้วเยงเข้ามาเพชรนาคินโอ้ วิ่งเข้าหา มาเตะมาเป็นชุดเหมือนกันเอาแล้วครับโอ้โห ลุกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ลุกขึ้นมา เพชรนาคินเตะเดินเข้ามาเสียสาดขึ้นมาเป็นชุดใหญ่สิบทิศ โอ้โห ยกที่หนึ่งผ่านไป
หมดยกที่หนึ่งก็หมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวตามกันต่อ <laughs> เอาพี่เลี้ยงออกครับยกต่อไปเป็นยกที่
ยกที่สองครับเป็นนักชกขวัญใจนักเรียนชั้นป .1 ฝ่ายแดงจากร้อยเอ็ดน้ำเงินจากกาฬสินธุ์สิบทิศ ลูกวิทยาเพชรนาคินแดงเพชรนาคินรวบตีเขา รวบเข้ามาเพชรนาคินรวบเข้ามา แยกออกมาสิบทิศมานะครับยกที่สอง
อย่าลืมว่า 5 ยกนะท่านอาจารย์ปุณ5 ยกนะ
แม่ มาหายกเหมือนกับโกดกันมาเป็น10 ปีนะครับโอ้โห วิ่งเข้าหาเจอแข้งแล้วครับตอนนี้สิบทิศเอาละครับเดินเข้ามา แยกเข้ามาสิบทิศยังเดินเข้าหาครับสิบทิศเพชรนาคินเอาละครับ มาแข้งมาเด็ดมาเด้งเข่าพลิกไปพลิกมาเข่าเป็นเข่า โอ้โห
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับรักษามารยาทเลยครับ
มาแล้ว เอาละครับตอนนี้
เพราะเรามีการบันทึกเทปนะครับ
ติ่งมาออกมารวบมานี่
ขอความกรุณาครับพี่เลี้ยงนะครับเรามีการบันทึกเทปด้วยนะครับขอความกรุณาด้วย
เอาออกมาครับตอนนี้เด้งออกมาโอ้โหเพชรเลยโอ้โหแยกออกมา เอาละครับตอนนี้เพชรนาคินสิบทิศเดินเข้าหาสิบทิศเตะมาแข้งมา เพชรนาคินแข้งมาเอาละครับใครจะหนักกว่ากันดูอาการโอ้โหมาหมัดไปโอ้โหแข้งไปครับเอาละครับเดินมาสิบทิศเตะขวาเอานะครับดีดมาหมัดไปโอ้โหมาแล้วครับ สิบทิศแล้วออกมาดีดขึ้นมา โอ้โหมานะครับตอนนี้สุดยอดแห่งความมันครับตอนนี้
หมัด แม่นเลยนะอาจารย์บุญสิบทิศได้หมัดแม่นด้วยนะ
โอ้โหเอาละครับสิบทิศมีศอกเข้ามา เอามาเพชรนาชิน เตะขวาเปิดออกมาเป็นชุดสิบทิศมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้โห มานะครับรุ่นนี้รุ่นยังไม่หย่านม20
นี่นะมวยเล็กไม่เอาเปรียบคนดู
ไม่เอาเปรียบคนดูครับอยากขอดูอยู่นะครับมวยรุ่นนี้นี่ขอให้มีเยอะๆครับออนซอนทีวีจัดให้ศึกออนตอนไฟเป้าเป็นความสุขกับพี่น้องชาวไทยโอ้โห ยกที่สองเพชรนาคินขึ้นไป ว่ายังไงสิบทิศเดินเข้ามาสิบทิศ เดินเข้ามาเอามารวบก็เพชรนาคินโอ้โห มา อาจจะมีความใครจะสอบมาดีหนุ่มผู้ไทย ไม่โอ้
เล่นยางเสร็จแล้วตอนนี้เล่นยางเสร็จแล้ว
แข้งเพียวเพียวแข้งเพียวเพียวออกมาแข้งเพียวเพียวเข่าเพียวเพียว หมัดเพียวเพียวโซ่
โอ้
แน่
เจอสับศอกเลยครับลูกนี้โอ้ ศอกซ้ายเต็มๆเลยครับ
ก็เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ยอนวันบุตรนะครับขึ้นมอบนะครับรางวัลนะครับสำหรับมวยคู่นี้
นี่นะครับทีมงานของท่านอาจารย์ยอนหรือว่าเสมาทองครับจากทีมงานจักรวาลมวย
นะครับไปเกียรติมอบครับ
หรือทีมงานของแชมป์นะครับ
โอ้โหนะครับนี่แหละครับ
รับรางวัลนะคู่ดูรางวัลนะพี่เลี้ยงรับแทนนะครับขอบคุณครับ คู่ต่อไปสวนทางนะครับ
ครับก็จะประเมินครับท่านอาจารย์ยอนวันบุตรครับหนังสือด้วยครับ
แชมป์นะครับ
มวยแชมป์ครับวันนี้
คู่ต่อไปสวนทางครับ
ประทับใจจริงๆครับ